งานเข้านักร้องหนุ่ม แฟนๆจับพิรุธหลังมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนุ่มกะลาขุดโพสต์เก่าแฟนสาวรัวๆเจอแบบนี้ อึ้งเป็นแทบแห่คอมเมนต์ถกกันสนั่น หลังเพจดังออกมาหย่อนคำใบ้นักร้องเสียงนุ่มทำเอาโดนแฟนคลับและชาวเน็ตขาเผือกโยงใยสาวประเด็นถึง คนนี้หนุ่มกะลานักร้องชื่อดังที่มีแฟนคลับมากมายโดยในโซเชียลแทบทุกแพลตฟอร์ม มีการถกกันถึงประเด็นดังกล่าวจนแฟนคลับบางคนถึงกับเข้าไปถามไถ่ในไอจีส่วนตัว แต่ก็ยังไม่มีการออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้แต่อย่างใด ขุดโพสต์เก่าแฟนสาว ล่าสุดหลังเกิดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนุ่มกะลาขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับที่1ชาวเน็ต ได้มีการขุดโพสต์เก่าของภรรยาสาวที่ได้มีการออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้เหมือนเรื่องราวนี้ เกิดขึ้นมาสักพักแล้ว แต่เพิ่งเป็นข่าวใหญ่พร้อมส่งกำลังใจให้โดยโพสต์ระบุข้อความว่าเพ้อเจ้อ ถ้ามั่นใจมากก็เริ่มเลยค่ะ รอนานแล้ว แม่บอกให้พักผ่อนที่ไหน กับใครเอ่ย เดี๋ยวเล่นเกมจับถอดภาพ แล้วจะหนาวกว่าเขาใหญ่นะบอกเลย นอกจากนี้ยังมีการขุดโพสต์ที่ภรรยาสาวได้แชร์ไว้เป็นข้อความระบุว่า ลบได้ลบนะ รูปที่มีสิทธิ์ถ่ายแต่ไม่มีสิทธิ์ลงอ่ะ โดยมีข้อความต่อว่าอุ้ย เสียงที่หนุ่มกรรชัย ขุดโพสต์เก่าชี้เป้ามือที่3นอกจากนี้ชาวเน็ตยังขุดคลิปเก่าชี้เป้าสาวรายหนึ่ง ซึ่งฝ่ายหญิงเล่นซีนใหญ่ นำพวงมาลัยเงินไปคล้องฝ่ายชายต่อหน้าแฟนเพลงจำนวนมาก ซึ่งตอนนั้นไม่มีใครคิดอะไร แต่พอมาถึงตอนนี้ที่เป็นข่าวก็ถึงรู้กันทันที โดยระบุข้อความไว้ว่าใครไปงานคอนนำกะลาวันที่ 18 พฤศจิกายน 65 จะเห็นซีนนี้เหมือนกันค่ะ ในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับคนหนึ่งและไปดูช่วงท้ายๆก็จะมีแฟนคลับเอาของมาให้พอนอและก็มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาแบบซีนใหญ่เวอร์วังอลัง ตอนแรกเรามองก็ไม่รู้ว่าใครแต่พอข่าวออกมาแบบนี้และไปเจอคลิปนี้พอดีถึงเข้าใจเลยจ้า อย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร คงต้องรอทั้งสองฝ่ายออกมาชี้แจงอีกครั้ง ติดตามกันต่อไปค่ะ